งาเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็เป็นธัญพืชที่มีคนใช้กันมามากกว่า 4,000 ปีแล้วนะครับ ในศาสนาอิสลามก็มีบัญญัติไว้ในคัมภีร์นะฮะ ว่าแท้จริงแล้วในงาดำนั้นมียาที่สามารถรักษาทุกโรคนอกจากความตายนะฮะ ใน สุภาษิตของจีนก็บอกว่า ใครทานงาก็เปรียบประดุจดังครอบครองหยกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ส่วนผสมส่วนแรกของเอมูล่าคือในส่วนของ งาผงไขมันน้อยนะครับ ที่เราต้องบีบน้ำมันออกเนี่ยเนื่องจากว่าถ้างาเม็ดงาแตกออกนะฮะมันจะมีน้ำมันค่อนข้างเยอะมากถึงประมาณ 60-70% เลยนะฮะก็จะทำให้เกิดการเหม็นหืน เกิดการลักษณะที่เราเรียกว่าปฏิกิริยา oxidization และทำให้เกิดลักษณะของ oxidized fatty acid ซึ่งจะเป็นโทษกับร่างกายได้ นะฮะเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นมากเกินไปนะครับ แล้วก็เราไม่อยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ย ได้รับน้ำมัน มากๆทุกวันนะฮะจะทำให้lipid profile หรือไขมันในร่างกายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี หรือมีการสะสมไขมันมากเกินไปดังนั้นผมก็เลยเลือกเอา งาผงไขมันน้อย ซึ่ง ได้มีการตรวจแล้วนะครับว่ามีปริมาณของสารสำคัญเซซามินจริงๆ ส่วนประกอบของ polyunsaturated fatty acid มีส่วนประกอบของโปรตีน มีส่วนประกอบของแคลเซียม ซึ่งมีค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ยังมีสารสำคัญอีกเยอะแยะมากมายเลยสารสำคัญตัวหนึ่งก็คือเซซามิน เซซามินเนี่ยมีความสำคัญมากๆ ผมอยากจะเรียกได้ว่าเป็น จากงานศึกษาวิจัยของผมเอง ระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พบว่า มันเป็นโมเลกุลมหัศจรรย์มากเลย คือมันเมื่อมันเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย มันจะมี half life หรือมีครึ่งชีวิตประมาณ 6-10 ชั่วโมงแล้วแต่วิธีการวิเคราะห์นะครับ แต่ในขณะที่มันยังทำงานอยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาเยอะแยะมากมาย เช่น ไปลดในส่วนของไขมันนะทำหน้าที่ในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น fat burner นะฮะช่วยเร่งปฏิกิริยา beta oxidation ช่วยทำให้เกิดสมดุลของไขมันชนิด LDL HDL นะครับ ช่วยยืดอายุการทำงานของวิตามิน E ในร่างกายนะฮะให้มี shelf ให้มี half life นานขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์มีเอกสารอ้างอิงทั้งหมดนะฮะทางวิทยาศาสตร์นะฮะนอกจากนั้นยังมีผลทาง neuroprotective effect ยังมีผลทาง เกี่ยวข้องกับ การทำงานของการต้านการอักเสบ เกี่ยวข้องกับการทำงานของตับ เกี่ยวข้องกับการทำงานของไตนะฮะซึ่งใน รายละเอียดของแต่ละโรคเนี่ย ส่วนประกอบซึ่งส่วนประกอบอันนี้มีอยู่ในเอมูล่าว่าแล้วก็เอมูล่าเนี่ยจะทำให้เกิด ความปรับคุณภาพชีวิตในโรคต่างๆได้อย่างไรเนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นตอนๆไปนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตแนะนำว่า ถึงวัตถุดิบส่วนแรกนะครับที่มีอยู่ในส่วนผสมของเอมูล่าคืองาผงไขมันน้อยครับ ตอนต่อไปผมก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญของสารวัตถุดิบอีกอันหนึ่งที่มีอยู่ในเอมูล่าคือ รำข้าวสีนิลหรือรำข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ